สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า C sharp minor 7 flat 5 คอร์ด C sharp minor 7 flat 5 จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ กดไปที่สายที่ 5 นะครับ 1 2 3 4 5 ในช่องที่ 4 1 2 3 4 นะครับ สาย 5 ต่อไปนิ้วกลาง สายที่ 3 ครับ ช่องที่ 4 เหมือนเดิม 1 2 3 ต่อไปนิ้วนางนะครับ สายที่ 4 นะครับ 1 2 3 4 ในช่องที่ 5 นะครับ 1 2 3 4 5 สุดท้ายนิ้วก้อยนะครับ ช่องที่ 5 เช่นกัน แต่เป็นสายที่ 2 1 2 แบบนี้นะครับ คอร์ดนี้จะเล่นเพียงแค่ 4 สายนะครับ คือสาย 2 3 4 5 นะครับ เสียงประมาณนี้ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ปิ้ว